สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับ Autobahn Thailand อีกครั้งนึงนะครับผมวันนี้ผมบูม Autobahn ก็มีอะไรมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับผมของเล่นเดือดๆนั่นเองนะครับผม อันนี้นะครับว้าว อันนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับผมเป็นเขาเรียกว่า downpipe นะครับผมของ Akrapovic นะครับผม made in สโลวาเนียนั่นเองนะครับผมก็ Akrapovic ต้องบอกก่อนว่าเป็นแบรนด์ชื่อดังมากๆนะครับผมเป็นแบรนด์ระดับ top ระดับโลก world class อยู่เลยนะครับผมไปชมนะ นี่ครับคุณผู้ชมครับผมก็เป็น downpipe ของ Akrapovic นะครับผมก็จะมีตัว serial นะครับผม แล้วเขียนว่า Akrapovic Made in Slovenia นะครับผมสวยงามนะครับ งาน world class นะครับผมเท่ๆเทพๆนะครับผมของฝั่ง เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็น downpipe 300 เซลล์นะครับผมก็จะมีไส้ข้างในแบบนี้ นะครับผม Material เป็น High Quality Stainless Steel นะครับผม ใช้ทาง Akrapovic นะครับผมเคลมไว้นะครับผมว่าใส่ตัวนี้ไปนะครับผมลอยในรอบ 5,600 นะครับผมก็จะเพิ่มมาประมาณ 25 ตัวนะครับแล้วก็ตัวของ torque เนี่ยครับผมที่รอบ 4,300 เนี่ยเพิ่มมาประมาณ 34 นิวตันเมตรนะครับผมก็ขับรู้สึกหวือหวาขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับผมว่า sound เขาเรียกว่า pure racing sound เนี่ยที่อยู่ในรถ M340i ที่ใส่ downpipe ของ Akrapovic ไปเนี่ยจะลั่นขนาดไหนนะครับผมแล้วก็จะดูเดือดจะน่าขับจะมีความเร้าใจเร้าอารมณ์ในการขับขี่มากขึ้นขนาดไหนนะครับผมก็เดี๋ยวชมการติดตั้งกันนะครับผมแล้วก็ sound นะครับผมที่ใส่เสร็จแล้วเนี่ยจะเดือดขนาดไหนชมแล้ว ครับคุณผู้ชมครับผมบูมก็เอารถ M340i นะครับผมที่เพิ่งทำเสร็จนี่ มา test กันนะครับผมนิดนึงนะครับผมก็เบื้องต้นนะครับผมคันนี้นะฮะก็มี Eventuri แล้วนะครับผมแล้วก็ ท่อที่เราเคยติดไปเป็น Milltek นะครับผมแต่ตอนนี้ที่เป็นไฮไลท์ครับผสมนะครับผม downpipe Akrapovic ครับผมคือตอนนี้ผมบอกว่าโดยรวมเนี่ยคือดีมากๆครับคุณผู้ชมครับคือขับดีกว่าเดิมเยอะมากครับ เพราะว่าส่วนตัวผมที่เคยลองมาเนี่ย คือ M340 เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่ เหมือนรถจะรอรอบแรกนิดนึงครับก็คือพอเราเหยียบไปอาจจะนิดนึงกว่ามันจะกระโดดออกไปขับฟรีใช่ไหมครับผมแต่ว่าพอเราเปลี่ยน downpipe กับเซตของพวกนี้เนี่ยล่าสุดที่ผมว้าว downpipe มากๆครับของ Akrapovic เนี่ยคือผมรู้สึกว่าไอ้ที่เขาบอกว่าในรอบ 5,600 รอบเนี่ยมันได้ 25 ม้าเนี่ยคือผมว่ารู้สึกได้ครับคันเร่งมันเบาขึ้นฮะลูกค้าท่านใดครับผมสนใจทำ downpipe นะฮะหรือว่าเซ็ตท่อสูตรต่างๆครับติดต่อมาได้แล้วผมสั่งทั้ง downpipe ของ Akrapovic หรือแบรนด์อื่นๆนะครับผมจัดการให้หมดแล้วท่อสูตรเมืองนอกเรามีนะครับผม custom ท่อเราทำได้นะครับผมไม่ต้องห่วงฮะตั้งใจทำทุกคันครับผมก็วันนี้ขอบูมขอลาไปก่อนการรีวิว M340i คันนี้นะเจอกันครับคลิปต่อไปครับผมครับ